ยิ่งมาที่ Ford RMA เนี่ยคือประทับใจประทับใจทุกอย่าง สวัสดีครับ ชื่อธนกิจแต่งกระโทกนะครับ ชื่อเล่นชื่อหมวด วันนี้มารับรถ Ford Mustang ที่โชว์รูม Ford RMA ครับ ตื่นเต้นมาก <laughs> ดีใจครับ โอ้หลงรักเลย ตั้งแต่แรกเห็น <laughs> ทั้งสีทั้งรูปทรงก็คือ ปกติเป็นคนจะเลือกของหรืออะไรไม่ค่อยยาก ถ้ามันโดนปุ๊บก็คือเอาเลย ก็ก็อวดรวยแหละ <laughs> แต่ไม่ได้เลยหรอก แต่ก็คือทุกอย่างมันก็มาพร้อมกับความพึงพอใจ แต่ก็คือเห็นแล้วก็หลงรักเลยทั้งสีทั้งรูปทรงก็ชอบเลย ชอบแล้วก็เอาเลย วันนั้นวันนั้นเลยตัดสินใจวันเดียว ครับ ครับ ชอบชอบก็ อันดับแรกเลยเห็นถึงความเป็นกันเองมากกว่า ไม่ได้แบบว่ามา spoil จ๋าไม่ได้แบบว่ามาทางการจัดอะไรเงี้ยก็เห็นความเป็นกันเอง ก็ทุกคนก็เข้ามาก็รู้สึกสบายใจแล้วก็ชิลๆ ก็รู้สึกสบายใจชอบ Ford RMA ครับ กับน้องวัดเออก็ประทับใจ ก็อาจจะมีตึงๆกันเป็นบางรอบเพราะแบบเราก็ยุ่งอยู่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลย แต่ว่าแบบเราแบบยุ่งๆบางทีน้องก็ทักมาอะไรเงี้ยโดยเราเป็นคนแบบเหมือนจะอารมณ์ดีนะ แต่ก็ขี้วีนเฉยๆแต่น้องวัดก็คือ ก็ใจเย็นดีชอบ <laughs> ครับประมาณนั้น เออ ไม่ต้องคิดนาน ชอบก็คือเอา เพราะว่า ตัวนี้มันเป็นรถระดับ high-end แล้วก็ส่วนใหญ่ก็มาจากความถูกใจความพึงพอใจอยู่แล้ว ชอบก็มาเลย เพราะว่าพอมาเจอพอมา ได้ลองพอมาได้เห็นอะไรต่างๆ คือมันก็ถูกใจจริงๆเราก็ขับมาหลายยี่ห้อแล้วอะไรเงี้ยครับ ยิ่งมาที่ Ford RMA เนี่ยคือประทับใจประทับใจทุกอย่าง ตั้งแต่วันเราเราดีลกันเร็วมากอาทิตย์สองอาทิตย์เราจบเลย ประมาณนั้นครับ ก็ชอบที่ Ford RMA ด้วย แล้วก็ถ้ามาก็มาที่ Ford RMA ถ้าจะออกมาแต่ง ครับ อย่าคิดเยอะเอาเลย ครับ